สวัสดีครับทุกคน อยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่ภาคเหนือครับ อันนี้ตรงนี้ก็ปลูกแคนตาลูปอันนี้ก็ปลูกแคนตาลูปเนี่ย แถบนี้ก็จะปลูกแคนตาลูปทั้งปีอ่ะ เก็บปลูกเก็บปลูกเก็บปลูก พอดีวันนี้ไม่มีโอกาสที่จะแวะมาทำธุระสำคัญแล้วก็ด่วนด้วย นะครับผมบรรยากาศ นั่งซาเล้งกัน มีคนขับให้ โอ้สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมญาติผู้หลักผู้ใหญ่ป้าดรถ ไถนี่โอ้ มาเยี่ยมบ้านลุงนนท์วันนี้มาเยี่ยมบ้านลุงนนท์หูลุงนนท์มีกี่คันเนี่ย ฮะ นี่รถไถใหญ่2 คัน รถดูด2 คัน ป้าด มีรถขนอีก รถไอ้นี่เขาเรียกว่ารถบรรทุก โอ้โหบ้านลุงนนท์อยู่กลางทุ่งนาเลย โหดูแถบนี้นะทุกคนแถบนี้มีคลองส่งน้ำเนี่ย คลองส่งน้ำซ้ายมือเนี่ย วันนี้มาได้ดูบรรยากาศดื่มด่ำเหมือนกับว่ามาชาร์จแบตให้กับตัวเองพี่น้อง โอ้หน้าก็เจ้าคืองามค่ะแต่ว่า ข้าวนา งามเนาะ โอ้นอกจากนาข้าวนะแบบนี้ก็สวนลิ้นจี่ก็ปลูกลิ้นจี่ด้วย ตอนนี้เข้าป่าเข้าดงแล้วพี่น้อง <laughs> เข้าป่าเข้าดงแล้วเขตนี้เมื่อกี้ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนามาอันนี้เข้าเขต ที่ ทำสวนเดี๋ยวนี้ก็มีการปลูกทุเรียนกันแล้วนะทางอำเภอแม่ใจ ทุเรียนสวนยางนะพืชเศรษฐกิจของทางนี้สวนทุเรียนสวนยาง ข้าวโพด แล้วก็หน่อไม้เนี่ยเก็บขายกันนะ ทุเรียนแล้วก็ ลิ้นจี่กับ ลำไย โอ้ โหวันเดียววันนี้พาเข้าป่ากันจริงๆเลย โหดูต้นสัก แบบ ดูแล้วแถบนี้ก็ปลูกไผ่ป้าปลูกไผ่ ปลูกแถบนี้ก็ปลูกไผ่ขายหน่อขายลำนะ เขาขายลำเอาไปทำ เขาทำอะไรไอ้เขาไปเห็นอย่างก็
ทะเลอะ
ฮะ
ใจบ่นะ ใจลงทะเล
ส่งลงภาคใต้นะเนี่ยที่เขาขายลำเนี่ย ที่เขามารับซื้อด้วยนะ
นะ ตัดมาเหมือนกันอ่ะ
ดูรถที่ใช้งานไปทุ่งไปนาไปไร่ไปสวนของคนแถบนี้นะครับผม บรรยากาศวิถีชุมชน เยอะเยอะเยอะเอาบังลิ้นไหม ที่บ่ บอกขมไง บอกเอาบอกเก็บไปขายกะ โอ้ เอาแกก็เนี่ย โอ้ดูหมักลิ้นฟ้าหมักลิ้นไหมเพิ่นเอามาให้โอ้โห นี่แหละคนต่างจังหวัดใจดีใจดีพี่น้อง มาดูเส้นที่ไปทุ่งไปนาเรานะ ข้าวแถบนี้ก็งามงาม เห็นแล้วก็ภูมิใจกับชาวนา ก็ดีใจดีใจปีนี้แถบเนี้ย ปีนี้ข้าวงาม สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพาชมทุ่งชมสวนแล้วก็สัมผัสวิถีชาวบ้านครับผม เจอกันใน EP ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชม เจอกัน EP ต่อไปครับผม